คุณกำลังรับฟังรายการ Shine A Light podcast แสงส่องวรรณกรรม โดยสมาคมนักเขียนแห่งประเทศไทย นำเสนอทุกวันจันทร์พุธศุกร์ทางช่อง YouTube Thai Writer ดำเนินรายการโดยชัยจักรทวยุทธานนท์
สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่เคารพครับ พบกับรายการ Shine A Light podcast แสงส่องวรรณกรรมโดยสมาคมนักเขียนแห่งประเทศไทยอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ คุณผู้ฟังครับ วันที่เราบันทึกเสียงอยู่เนี่ยก็เพิ่งผ่านวันสุนทรภู่มาไม่นานนี้เองครับ แล้วก็มีกิจกรรมหลายๆอย่างเกี่ยวกับสุนทรภู่อย่างที่เราทราบกันนะครับหนึ่งในกิจกรรมนั้นจัดโดยกองทุนอนุสรณ์สุนทรภู่นะครับ ปีนี้เนี่ยก็มีการจัดประกวดบทกวีครับ เป็นบทกลอนในหัวข้อสงครามสันติภาพและสุนทรภู่นะครับ ซึ่งผู้ที่ได้รับรางวัลยอดเยี่ยมจากการประกวดครั้งนี้ก็ไม่ใช่ใครครับ พี่ชัยณรงค์ไวยปิติหรือที่เรารู้จักกันในนามปากกามีนาฟ้าศุกร์นั่นเองครับมีนาฟ้าศุกร์เป็นใคร เขามีเส้นทางการเขียนเส้นทางของกวียังไงนะครับ รวมไปถึงผลงานนะฮะ ผลงานชิ้นต่างๆที่เขาเคยเขียนรางวัลที่ได้รับ และก็ที่สำคัญครับ กว่าจะมาเป็นผลงานที่ได้รับรางวัลในครั้งนี้นะฮะ คือในหัวข้อสงครามสันติภาพและสุนทรภู่เนี่ย พี่มีนามีวิธีคิดมีการเรียบเรียงความคิดกว่าจะมาเป็นผลงานชิ้นที่ได้รับรางวัลนี้อย่างไรนะครับ เราจะไปพูดคุยกับพี่มีนา ซึ่งตอนนี้อยู่ในสายกับเรา สวัสดีครับพี่ครับ
สวัสดีครับอาจารย์ต้นครับ
ครับ ขอบคุณนะครับพี่ที่ให้เกียรติกับรายการของเรานะครับ
ครับเช่นกันครับเช่นกันครับ
ครับพี่คุณผู้ฟังผมลืมบอกไปอีกนิดนึงต้องขออภัยด้วยนะฮะ พี่มีนาเนี่ยนอกจากจะรับราชการแล้วนะครับ พี่มีนายังมาเป็นกรรมการบริหารสมาคมนักเขียนแห่งประเทศไทยของเราด้วยนะฮะ เอาละแนะนำกันไปพอสมควรแล้วครับ ตอนนี้เราขอเริ่มต้นกับคำถามแรกที่ผมถามกับนักเขียนทุกท่านที่มาพูดคุยกันในรายการของเรานะครับ ว่าพี่มีนามีเส้นทางของกวีเส้นทางของนักเขียนยังไงครับ
อ๋อจริงๆเอ่อการเขียนเมื่อก่อนเรียกการเขียนกลอนนะจะไม่ใช่เป็นบทกวี
ครับ ครับผม
ก็คือเหมือนก็เป็นความชอบส่วนตัวตั้งแต่เรียนชั้นประถมแล้วนะครับ
อืมครับ
ก็ชอบชอบคือชอบภาษาไทยอะตั้งแต่นั้นแหละ
อืม
แล้วก็ก็ก็แต่งมาเรื่อยๆแล้วก็ก็มีบางช่วงมีวิชาภาษาไทยคุณครูก็ให้แต่งเนี่ยอย่างวันสุนทรภู่ก็ให้แต่งกลอนกลอนมาส่งครู หรือว่า ในชั่วโมงภาษาไทยก็ให้แต่งคำประพันธ์เช่นเอาคำบังเพยมาแล้วก็มาขยายความแต่งเป็นคำประพันธ์อะไรเงี้ยก็แต่งไปเรื่อยๆแล้วก็บางช่วงก็
ครับ
เพื่อนเห็นว่าเราเขียนกลอนเก่งนะอะไรเงี้ยบางทีก็อาจจะ ไปช่วยแต่งให้หน่อยอาจจะได้ได้แบบเลี้ยงข้าวเลี้ยงน้ำไปตามเรื่องนะครับ
อ๋อครับ
จะชอบตั้งแต่ชั้นประถมมาแล้วก็ฝึกเรื่อยๆครับชอบภาษาไทยมาก
ครับผม ตอนนั้นเนี่ยนอกจากการประกวดในโรงเรียนแล้วเนี่ย มีการไปประกวดข้างนอกด้วยไหมครับพี่
อ๋อตอนนั้นช่วงนั้นยังไม่มีนะครับ
ครับผม
ส่วนชั้นประถม
ครับ
นานมาก
ครับ
ตั้งสี่สิบปีได้มั้งครับ
<laughs> ครับผมแล้ว
ยังไม่ค่อยมีประกวดเท่าไหร่
พี่เข้าสู่วงการประกวดตั้งแต่เมื่อไหร่ครับ
อ๋อจริงๆแล้วก็คือตัวเองเขียนเขียนมานานแล้วนะครับแล้วก็เคยส่งผลงานไป ไปตามนิตยสารซึ่งตอนนั้นรู้สึกว่า
ใช่
คือไม่ค่อยไม่รู้เลยว่านิตยสารเล่มไหนมี มีรับผลงานเรื่องของบทกวีเรื่องของกลอนมั่งอะไรเงี้ยทีนี้ก็พอดีไปเจอหนังสือสกุลไทยช่วงนั้นจะมีคอลัมน์สโมสรสมานมิตรนะครับ
ครับ อืม
ก็เลยส่งไปส่งไป แล้วก็ได้รับตีพิมพ์ชิ้นแรกของชีวิตในการในการลงนิตยสาร
ครับ
เมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ นะครับ
ครับผม
อันนั้นส่งชื่อในชื่อของ ผลงานคือบทบทกวีที่รักแล้วก็บรรยายว่าเรารักบทกวียังไงตอนนั้นได้ได้ตีพิมพ์ปีสามสี่ตอนนั้นก็เลยรู้สึกว่า
อืม
เออเราเริ่มต้นแล้ว แล้วเราก็จะเขียนต่อไป นะครับในการส่งไปตามนิตยสารต่างๆแล้วก็ส่งมาเรื่อยๆไม่ว่าจะเป็น เอ่อนิตยสารชีวิตรักนะครับตอนนั้นอาจารย์ไพรินทร์ พันธวงศ์เป็นผู้ควบคุมคอลัมน์นะครับ
ครับผม
เป็นคอลัมน์อะไรบัญชรชีวิตรัก แล้วก็ได้ตีพิมพ์มาน่าจะเป็นสิบสิบชิ้นนะครับ อันนี้ก็เริ่มต้นแล้วแล้วก็ส่งไปเนชั่นไปสยามรัฐ
ครับ
เทคโนโลยีชาวบ้านศิลปวัฒนธรรมกุลตีผันเรือนจุดประกาย
ครับ
ต่วยตูนทางอีสานอะไรพวกนี้แล้วก็มีเพจต่างๆที่ปัจจุบันนี้มันก็ส่งไปเรื่อยๆแล้วก็ได้รับตีพิมพ์ตลอดนะครับ
ครับผม ครับ คุณ
ก็ผลงานผลงานรวมแล้วที่รับตีพิมพ์ตอนนี้ถ้าไปนับนับดูน่าจะเจ็ดสิบกว่าชิ้นแล้วได้แล้วครับ
อืม เจ็ดสิบ กว่าชิ้นเนี่ย รวมเล่มได้แล้วเนาะพี่เนาะ <laughs> เออ
มีคนเคยยุเหมือนกันว่าให้รวมเล่มเลยนี้ก็มานั่งคิดจะรวมเล่มได้ไหมอะไรเงี้ยเพราะว่าผลผลงานของเรามัน
ครับผม
มันเป็นผลงานที่แบบจะโอเคอาจจะไม่ใช่แบบแนวสร้างสรรค์เหมือนกับ กวีซีไรต์เขาเขียนกันประมาณนั้นนะครับ ก่อนพื้นๆบ้านๆก็ตาม แนวทางก็คือตามนิตยสารที่เราส่งไปยกตัวอย่างเช่นของเทคโนโลยีชาวบ้านก็จะเกี่ยวกับเรื่องชาวนาเรื่องอะไรต่างๆเนี่ยมันก็จะเป็นเหมือน
อืม
คล้ายๆกันหรือว่าศิลปวัฒนธรรมก็จะ มันก็จะเป็นแนวๆเดียวกันซึ่งถ้าเกิดเรา เราเอาผลงานตรงนี้ไปใส่นี่ก็อาจจะเหมือนกับมันเป็นซ้ำๆเนื้อเรื่องประมาณนี้นะครับก็เลยต้องตัดสินใจอยู่ว่าเราจะถ้าเราจะรวมเล่มเนี่ยจะตัดสินใจยังไงจะ คัดเลือกยังไงผลงานให้มันมันหลากหลายประมาณนั้นนะครับ
ครับผม แต่มีความคิดอยู่ใช่ไหมพี่
มีมีความคิดอยู่ครับมีความคิดเพราะว่า
อ่า ครับ
ไปเจอนักเขียนแบบเพื่อนเพื่อนในกลุ่มบางทีก็เฮ้ยเมื่อไหร่จะรวมเล่มเมื่อไหร่จะรวมเล่มเหมือนกับเหมือนกับการกดดันนะครับประมาณนั้นนะครับ
<laughs> คือพูดบ่อยๆครับเดี๋ยวก็ได้รวมเล่มเองครับ จริงๆนะฮะ ผมก็รออ่านอยู่นะครับพี่ ถ้ารวมเล่มเมื่อไหร่ส่งข่าวเราด้วยนะครับพี่
ครับครับ
ครับผม แต่จริงๆเนี่ยคุณผู้ฟังก่อนหน้าที่เราจะเข้ารายการเนี่ยนะ เราคุยกับพี่มีนาระดับหนึ่งนะฮะ เราได้คุยกับพี่มีนาว่านอกจากผลงานที่ส่งไปลงในนิตยสารวารสารต่างๆ อย่างที่พูดมาแล้วเนี่ยนะครับ งานของพี่มีนาไปปรากฏอยู่ในรวมบทกวีของเพื่อนฝูงที่เป็นนักกวีด้วยกันด้วยนะฮะ ใช่ไหมครับพี่
ใช่ใช่ครับใช่ครับจะมีตั้งแต่เล่มแรกเล่มแรกที่ที่ได้ลงรวมกับเอ่อเพื่อนนักเขียนนักกวีก็คือตอนนั้นมีการประกวดเอ่อผลงานของรางวัลในยูนวอร์ดนะครับจำได้อยู่พอเขาก็ประกวดประกวดทุกปี
ครับ ครับ
นะครับ ก็เคยเคยรวมเล่มเมื่อปีสองพันห้าร้อยห้าสิบหกนะครับ ตรงนี้จะเป็นเล่มชื่อบ้านไม่มีใครอยู่ ตอนนั้น น่าจะเป็นอังคารจันทราทิพย์นะได้รับรางวัล
ครับ
แล้วก็ทีนี้เอ่ออันนี้ก็ส่งไปไปร่วม ชื่อชิ้นว่ามรดกชิ้นสุดท้ายของลูกชายชาวนานี่ก็ได้รับตีพิมพ์ครั้งเดียวแล้วที่ส่งไปก็ครั้งเดียวแล้วครั้งแรกเดียวปีปีปีสองพันห้าร้อยห้าสิบหกนะครับ
อืมครับ ครับ คุณผู้ฟังเนี่ยชื่อชั้นของมีนาฟ้าศุกร์เนี่ยไม่ธรรมดานะครับ เอ่ยถึงนามปากกานี้เนี่ยเราจะพบอยู่ในนิตยสารวารสารรวมถึงในเอ่อรวมบทกวีหลายๆเล่มหลายๆชิ้นนะฮะ ตรงนี้ก็ต้องถือว่าเป็นความสามารถที่น่าอัศจรรย์มากนะครับ และที่สำคัญครับ สิ่งหนึ่งที่พี่มีนาพูดให้เราฟังเมื่อกี้นี้ผมจับได้ประเด็นหนึ่งก็คือการเขียนบทกวีให้สอดคล้องกับพื้นที่ที่จะไปลงตีพิมพ์ อันนี้สำคัญมากเลยนะคุณผู้ฟังนะ ลองคิดดูนะครับ ถ้าเป็นนิตยสารเกี่ยวกับ อ้าว สมมุติว่าเป็นความรักกันแล้วกันนะครับ แต่ไปเขียนเรื่องอะไรที่อาจจะไม่เข้าแนวในบางครั้งก็อาจจะไม่ได้รับการพิจารณานะ ตรงนี้เป็นข้อสังเกตข้อหนึ่งนะครับ เอาละ ทีนี้ผมมาถึงประเด็นนี้เลยครับว่าจากงานชิ้นล่าสุดที่ได้รับรางวัลเนี่ยนะฮะ
ครับ
ต้องขอแสดงความยินดีกับพี่อีกครั้งหนึ่งนะครับ
ครับขอบคุณครับ
กับงานของกองทุนอนุสรณ์สุนทรภู่ ปีนี้เนี่ยตั้งหัวข้อเรียกว่ายากไหม สงครามสันติภาพกับสุนทรภู่เนี่ย และพี่ได้รับรางวัลยอดเยี่ยมด้วยนะ รางวัลที่หนึ่งอ่ะ พูดง่ายๆนะฮะ น่าสนใจมาก
ครับ
พี่เล่าที่มาที่ไปของกว่าจะมาเป็นงานชิ้นนี้ให้ฟังนิดหนึ่งครับ
ขอเอ่อขอเท้าความนิดนึงเพราะว่าเอ่อของ
ครับ
กองทุนอนุสรณ์สุนทรภู่นี้เขาก็น่าจะประกวดมาหลายปีนะครับ
ครับ
ก็ เคยผมเคยได้รับรางวัล เอ่อรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง นะครับเมื่อเมื่อปีสองพันห้าร้อยหกสิบสามอันนั้นเป็น เอ่อหัวข้อนิราศคาดโควิด
ครับ
อันนี้ก็ได้รางวัลรองชนะเลิศแล้วก็อันดับหนึ่งนะครับ แล้วก็ปีต่อไปก็อาจจะตกรอบไปบ้างแล้วแล้วก็ปีนี้ก็ ก็ได้รับรางวัลเอ่อยอดเยี่ยมนะเดี๋ยวเดี๋ยวในหัวข้อที่อาจารย์ต้นว่าสงครามสันติภาพและสุนทรภู่นะครับตอนเห็นหัวข้อแล้วก็ ยังยังนั่งมันนึกนะครับเอ๊ะใครนะครับช่างตั้งหัวข้อสงครามสันติภาพและสุนทรภู่มันจะไปด้วยกันได้ยังไงนะครับ
อืม ครับ
ก็เลยงงๆอยู่แบบตอนทั้งวันว่าจะทำยังไงจะเขียนจะลงมือยังไงเพราะว่าคือปกติแล้ว เป็นคนว่า คืออยากจะส่งทุกเวทีที่ที่เขามีประกวด
ครับ
ยังไงครับเพราะว่าอยากจะฝึกฝีมือด้วยว่าตัวเอง ว่าเขียนบทกวีเป็นยังไงบ้างแล้วก็ก็ส่งมาทุกเวทีที่อาจจะตกรอบบ่อยบ่อยมากแล้วก็อาจจะเข้ารอบก็บางบางบางเวทีนะครับ แล้วเอ่อในอย่างของกองทุนสุนทรภู่เนี่ยก็ใช้เวลาอยู่สักสองสามวันคิดว่าจะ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 เขียนยังไง
ครับ
เพราะว่าเราก็มานั่งดูเอ๊ะผลงานชิ้นเก่าๆของเราที่ที่มันเขียนเขียนกับสงครามเกี่ยวกับสันติภาพเลยมีไหมก็ไปเช็คเช็คดูก็บางเรื่องก็อาจจะมีมีมีเข้าประเด็นบ้างแล้วก็เลยเอามา เอามาเอามาประยุกต์ดูเอามาเขียนให้เข้ากับหัวข้อเพราะว่า งานแต่ละชิ้นเนี่ย ในกรณีที่เกิดว่าเวทีเขาประกวดเนี่ยเราจะเขียนงานไว้เยอะมากนะครับ แล้วก็บางเวทีเขาก็เขาก็จะกำหนดหัวข้อเราก็มาเช็คดูว่าเอ๊ะ บทกวีของเราที่เราเขียนไว้เนี่ยมีมีเข้าหัวข้อไหมหรือถ้าเกิด
ครับ
เอ่อเหมือนกับมันมันเข้าบ้างไม่เข้าบ้างเนี่ยเราก็มาปรับประยุกต์มามาปรับเปลี่ยนเพื่อที่จะส่งไปประกวดเวทีอะไรเนี้ยอันนี้ก็คือเหมือนกันครับก็มีเขียนไว้ไว้บางชิ้นที่มันน่าจะเข้าก็เลยเอามาเอามาผสมผสานกันแล้วก็
อืม อืม
มานั่งคิดว่า สงครามสันติภาพและสุนทรภู่เนี่ยจะจะเข้ากันยังไง ก็เลยมา มาลงที่ว่าเราจะเราจะเอาแบบคำซ้ำๆนะหยุดสงครามแล้วก็สร้างสันติภาพหยุดสงครามสร้างสันติภาพแล้วก็มาขมวดท้ายว่าเอ่อสงครามเนี่ยมันทำละทำลายล้างทุกอย่างได้นะครับสุนทรภู่สร้างโลกให้ได้สุขีสันติภาพปลอบปลุกทุกชีวี สุนทรภู่ปลุกไมตรีเขียนชีวิตมันก็เป็นบทสรุป
อืม ครับ
หลังจากที่เราเขียนมันเป็นบทกวีห้าบท
ครับ
แล้วก็มาสรุปบทสุดท้ายบทกวีของสุนทรภู่เนี่ยได้ได้ ทำให้ให้โลกได้สุขีจริงไหม
อืม
นะครับไม่ว่าจะเป็นผลงานของท่านเนี่ยหรือว่าเอ่อมันสามารถที่จะปอบปลุกไมตรีได้ไหมอ่านผลงานของท่านแล้วเนี่ยก็เลยเลยมานั่งคิดแล้วก็ส่งไปผลก็ตอนแรกก็ไม่ได้คิดว่าจะมานั่งคุยกับเพื่อนว่า
อืม
เอ๊ะมันจะเข้าไหมอะไรเงี้ย
ครับ
ตอนที่ประกาศตอนที่ประกาศผลจำได้อยู่ตอนนั้นไปไปรับลูกสาวที่ที่มหาลัยแถว
ครับ
เอ่อศรีปทุม
ครับ
แล้ววันนั้นเป็นวันที่ฝนตกนะ
อ้อ
ฝนตกแล้วขับขับรถไอ้ถนนนี่เอ่อแจ้งวัฒนะเนี่ย
ครับ
จากเอ่อจากศรีปทุมออกมา เอ่อวคเขาเรียกวคพระนครนะเมื่อก่อนเนาะ
ครับผม
ก็ขับมาเรื่อยๆเลย
อา
โอ้รถติดมากสามชั่วโมงเราก็ไม่รู้หรอกว่า
ครับ
เขาประกาศผลยังเขาบอกว่าจะประกาศวันนั้นเนี่ย
ครับ
จำได้ว่าวันที่ยี่สิบ ยี่สิบสี่นะประกาศผล
ครับ ๆ
ขับรถอยู่ ขับรถอยู่ รถมันก็ติดมากสามชั่วโมงกว่าจะถึงบ้านนะครับพักอยู่แถวบึงทองแล้วก็
ครับผม
พอรถติดเสร็จก็เปิดดูเนี่ยไอ้เพจของกองทุนอนุสรณ์ผู้ปรากฏว่า เอ้าได้รางวัลยอดเยี่ยมด้วยโหตอนนั้นไม่รู้จะดีใจยังไงลูกสาวกับกับภรรยานั่งอยู่ข้างก็ไม่ได้บอกนะดีใจมากเลยนะเออของเราโอเคนะใช้ได้เนี่ย
อืม ครับผม
ก็ประมาณนี้ครับ
ครับผม
ผลงานผลงานชิ้นล่าสุด
ครับ คุณผู้ฟังลองไปตามดูในเพจกองทุนอนุสรณ์สุนทรภู่ หรือว่าในเพจของพี่มีนา ฟ้าศุกร์ก็ได้นะครับ ใน Facebook นะฮะ ท่านลงเอาไว้นะครับ เป็นกลอนแปดแค่ ห้า บทนะฮะ แต่ว่ากินความครบถ้วนจริงๆครับ แล้วก็น่าสนใจอย่างที่พี่มีนาพูดเอาไว้เนี่ย คือการตีความนะ ส่วนหนึ่งแน่นอนการเขียนจนอยู่มือแล้วเนี่ย ในผลงานชิ้นก่อนหน้าก่อนหน้าเนี่ยนะครับ ก็จะทำให้สามารถมองเห็นแล้วก็หยิบคำหยิบความคิดหยิบ เอ่อ แนวทางต่างๆมาเชื่อมโยงกันเพื่อที่จะตอบโจทย์ได้ อันนี้สำคัญมากเลยต้องตีความโจทย์นะ คุณผู้ฟังนะ ผมเองก็อัศจรรย์นะ ถ้าเป็นผมเนี่ยผมคิดไม่ได้นะ ผมจะไปนึกถึงแต่ตอนที่ในพระอภัยมณีอ่ะที่พระฤาษีขี่รุ้งถือระฆังงางเงงออกมานะฮะ ตอนที่ว่าหย่าศึกอุสเรนใช่ไหม ถ้าผมจำไม่ผิดนะฮะ เนี่ยเป็นการตีความแล้วก็เขียนให้สอดคล้องกับสถานการณ์ปัจจุบันนะ ตรงนี้เป็นเรื่องที่น่าสนใจมาก แล้วก็ชื่นชมนะ ชื่นชมจริงๆกับผลงานชิ้นนี้นะครับ อ้าว คราวนี้ไหนๆก็พูดถึงผลงานแล้วนะครับ พี่เรายังมีเวลาครับ เวลาเป็นของเรานะ
ครับ
เอาเป็นว่า
ครับ
ผมถามอีกสักคำถามหนึ่งก็แล้วกันครับพี่ ในผลงานที่เขียนมาทั้งหมดเนี่ยนะฮะ
ครับ
เท่าที่ฟังดูในประมาณ เจ็ดสิบ ชิ้นเนี่ยนะครับ พี่มีชิ้นไหนที่อยากจะเอ่ยถึงบ้างเป็นพิเศษอีกไหมครับ
ก็พูดถึงรางวัลตอนนั้นจะได้รางวัลเมื่อปีหกสามนะครับ
ครับ
อันนี้เป็นเป็นการประกวดรางวัลเกียรตินิยมวรรณศิลป์ของ
ครับ
ชมรมวรรณศิลป์จุฬาลงกรณ์
ใช่ๆ
มหาวิทยาลัย
ครับ
นะตอนนั้นก็เป็นการตั้งหัวข้อเหมือนกัน นะครับตอนนั้นปีปีนั้นที่ที่เขาประกวดเนี่ยหัวข้อหิวแล้วเราก็เอ๊ะมานั่งหิวจะเขียนยังไงเพราะหิวมันก็มีแบบมันมันความหมายมันกว้างนะครับ
ใช่ครับ
ตอนนั้นก็ก็ส่งไปนั้นอันนั้นชื่อบทกวีเหรียญบาทในงานบวชนะชื่อหิวเอ๊ะเหรียญบาทงานบวชยังจะมันจะเข้ากับหิวได้ไงอะไรเงี้ยนะครับก็เลยมานั่งเนี่ยว่าผมเคยเคยนึกถึงสมัยตอนเด็กๆว่าสมมติว่าเราไปงานบวชใช่ไหมฮะ
อืม ครับ
ไปงานบวชแล้วก่อนที่ที่นาคจะเข้าโบสถ์เนี่ยก็จะมีการโปรยทานนะ
อา ใช่ครับ
นะมีการโปรยทานเอ๊ะไอ้โปรยทานเนี่ยมันจะเข้ากับข้อหิวยังไงก็ไปนั่งคิดว่าเอายกตัวอย่างเช่นมีครอบครัวหนึ่งที่อยู่อาศัยอยู่ใกล้ๆใกล้ๆวัดเนี่ย
ครับ
มีมีมียายกับหลานสองคนเอ๊ะจะทำยังไง ยายยายยายกับหลานสองคนนี้คือก็อยู่แบบด้วยความลำบากนะหาเช้ากินค่ำอะไรพวกนี้ก็เลยหลานก็บอกว่าขอขอนี่ได้ยินนะเสียงเสียงแตรวงเสียงอะไรดังใกล้ใกล้ใกล้บ้านแล้ว
อาใช่ๆ ครับ
ก็เลยขออนุญาตยายว่ายายขอขอไปที่วัดหน่อยนะเนี่ยจะไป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 ดูงานบวชหน่อยอย่างเงี้ยไปครั้งที่แบบพอไปเสร็จหลานก็คือไปไปไปแย่งทานอ่ะ
ครับ
ไปแย่งทานคือคนเราเนี่ยแบบสมมติคนไปร่วมงานบวชเนี่ยส่วนใหญ่เวลาที่ไปแย่งทานถึงว่าจะเก็บเป็นที่ระลึกเก็บอะไรพวกเนี้ยใส่ห่อกระดาษสวยๆเนาะ
ครับครับ ครับผม
แต่หลานคนนี้คือไปแย่งทานไปแบบไปล้มกิ้งล้มหงายไปแบบแบบโดนคนอื่นชนอะไรเงี้ยเพราะตัวเล็กเนี่ย
อา ครับ
ก็เก็บมาแล้วก็พอเก็บมาได้หลายเหรียญก็เอามาเอามาให้ยายเพื่อที่เอาไปซื้อข้าวกินอ่ะมันก็เลยรู้สึกว่าเออไอเหรียญบาทเนี่ยคนอาจจะคนอาจจะมองว่ามันเป็นของที่ลึกอ่ะแต่พวกคนเนี่ยมันมองว่าไอ้ตรงนี้มันสามารถต่อชีวิตของเราได้อะไรประมาณนั้นนะครับก็เลยตรงนี้ก็เลยส่งเข้าไปอันนี้ก็ได้รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งของปีหกสามอันนี้ก็ได้รวมเล่มเหมือนกันนะ
อืม ครับ อืม ครับ ครับ เนี่ยคุณผู้ฟังน่าสนใจมากนะ การตีความนะ และที่สำคัญครับ เราเห็นอย่างหนึ่งในงานของพี่มีนานะ ก็คือเรื่องของการเล่าเรื่องนะครับ การเล่าเรื่องเนี่ยสำคัญนะครับ มีเรื่องแล้วต้องหยิบมาเล่า เล่าด้วยกลวิธีการประพันธ์นะฮะ ตรงนี้ชื่นชมมากๆครับพี่ครับ แล้วเป็นการตีความที่น่าสนใจนะฮะ ชีวิตที่หลายคนอาจจะอย่างพี่มีนาว่านะฮะ เออ ได้ตังค์ เอ่อ ที่โปรยทานเนี่ยบางคนก็จะเอาไปเก็บเป็นขวัญถุงเป็นอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
อืม
ถือว่าเป็นของดีของมงคลนะ
ประมาณนั้น
แต่ว่า
ครับ
ในชีวิตอีกแบบหนึ่งเนี่ย เหรียญเหล่านั้นเนี่ยคือการต่อชีวิตนะ เหรียญเหล่านั้นคือการอยู่รอด คือการมีอยู่มีกินเนี่ย ถ้าวิ่งเก็บได้หลายๆเหรียญนะ บางคนบอก อ้าว เหรียญเดียวก็พอเอาไปเก็บเป็นขวัญถุง แต่ว่าเราจะเห็นภาพของการวิ่ง
บางที วันหนึ่งก็อาจจะมีบวชหลายหลายหลายงานเนาะก็ได้หลายตังค์อยู่ประมาณนั้นนะครับ
ใช่ ใช่ใช่ใช่ นะฮะโอ้โฮ แล้วยิ่งเราเห็นนะตามวัดต่างๆ ทุกวันนี้ก็ยังมีนะฮะ วิ่งไล่เก็บกันไม่ใช่แต่เด็กนะผู้ใหญ่ก็เก็บ
ใช่
อะไรอย่างเงี้ยนะ เออ น่าสนใจ น่าสนใจเนี่ย เป็นภาพชีวิตที่ถ่ายทอดออกมานะครับ แล้วก็เป็นสิ่งที่ไม่ได้อยู่ไกลตัวนะคุณผู้ฟังนะ ผมเชื่อว่าท่านฟังอยู่เนี่ย ท่านคงนึกภาพตามออกแล้ว น่าจะมีสักครั้งหนึ่งอย่างน้อยในชีวิตเนี่ย ท่านได้วิ่งเก็บเหรียญเหล่านี้แน่ๆนะครับ น่าสนใจทีเดียวนะครับ แหม จริงๆเนี่ยการพูดคุยวันนี้ก็ได้อรรถรสหลายอย่างนะคุณผู้ฟัง แล้วก็เราได้เกร็ดได้มุมมอง เอางี้แล้วกัน ถึงช่วงท้ายของรายการเนี่ยนะครับ ผมอยากจะขอพี่มีนาเป็นกำลังใจหรืออยากจะฝากให้กับเพื่อนๆที่เป็นกวีครับ รวมถึงคำแนะนำสำหรับคนที่อยากเข้าสู่วงการการเขียนกลอนเนี่ย พี่มีคำแนะนำยังไงครับ
ก็ส่วนใหญ่ก็ถ้าอยากอยากจะเขียนบทกวีหรือเขียนกลอนเป็นก็ต้องอ่านงานของผู้อื่นด้วยนะครับ
ครับ
ก็พยายามดู ซื้อหรือว่าซื้อหนังสือรวมเรื่องบทกวีของคนอื่นแล้วก็ศึกษาดูว่าของแต่ละของแต่ละท่านเขาเขาเขียนแบบไหนอะไรเงี้ยแต่ว่าไม่ใช่ให้เลียนแบบนะครับ
ครับผม
เพราะว่า คือถ้าเราเขียนไปเยอะๆไปนานๆเนี่ย บทกวีนั้นเหมือนจะเป็นลายเซ็นเราเวลาใครอ่านหรือว่าเราไปประกวดที่อื่นเนี่ยไม่ต้องไม่ต้องเปิดชื่อเขาจะรู้ว่าเป็นผลงานของคนนี้
ครับ อืม
ผมชื่นชอบผมผมชื่นชอบเอองานของ องค์อาจองค์อาจสิงห์สุวรรณซึ่งน่าจะเข้ารอบบรรณธรทั้งหกชิ้นเนาะ
ครับ <chuckles> ครับผม
ซึ่งคือถ้าปิดชื่อเนี่ยผมก็จะรู้แล้วว่าเป็นงานขององค์อาจ
อ๋อ
เพราะหนึ่งคือเขามีลายเซ็นไง
ครับ
มีลายเซ็นอย่างของมีนา ฟ้าศุกร์เนี่ยพี่อ่านอาจจะไม่รู้ก็ได้ว่าเป็นของมีนาอย่างเงี้ยเพราะว่าบางทีเราก็ยังหาจุดของเราอยู่เฮ้ยเราเขียนเขียนบทกวีเป็นยังไงเพราะว่าบางทีวรรณศิลป์หรืออะไรต่างๆเราอาจจะสู้ก็ไม่ได้แต่ว่าเราเอาสายอย่างอย่างที่ว่าเนี่ยผลงานที่เคย ยกตัวอย่างให้ฟังเช่นเหรียญบาทงานบวชเนี่ย
ครับ
มันจะเป็นสตอรี่ของมันถ้าเราเราเราสู้เรื่องของวรรณศิลป์ไม่ได้หรือยังไงเนี่ยเราก็เอาเอามีมีเรื่องครับสามารถที่ที่ตีความและคนอ่านแล้วกินใจเนี่ยก็สามารถที่จะเวลาที่เราส่งไปประกวดหรือส่งไปลงตีพิมพ์ในในที่ต่างๆเนี่ยมันก็อาจจะได้รับการพิจารณา
ใช่ อืม ครับ
ต้องอ่านแล้วก็ต้องเขียนด้วยไม่ใช่อ่านอย่างเดียวนะครับ
ครับ
ใครที่ที่รักจะเป็นเอ่อเป็นกวีเป็นเป็นนักเขียนต่างๆไม่ว่าจะเป็นอะไรต่างๆนะเป็นเรื่องสั้นเป็นนวนิยาย ก็ต้องอ่านผลงานของคนอื่นด้วยเพราะเราไม่อ่านเราก็ไม่รู้ว่าคนอื่นเขาเขียนแบบไหนก็ต้องฝากคนที่สนใจไว้ด้วยนะครับ
ครับผม เนี่ย คุณผู้ฟังเป็นคำพูดที่มาจากใจนะฮะ จริงใจมากและถ่อมตัวจริงๆ ผมว่าพี่มีนาถ่อมตัวจริงๆครับ คืองานของพี่มีนาสะท้อนฝีมือของผู้เขียนออกมานะฮะ คือยังไงก็ตามเนี่ยผมก็ยังถือว่ายุคนี้นะฮะ มีนา ฟ้าศุกร์เป็นอีกคนหนึ่งที่เราต้องติดตามผลงานฮะ แล้วก็เชื่อว่าถ้าวันหนึ่งพี่รวมเล่มออกมานะฮะ เราก็จะได้สนับสนุนกันนะครับ แล้วก็คำแนะนำของพี่เมื่อกี้ดีมากเลยครับ ก็คือการอ่านให้เยอะนะฮะ เขียนให้เยอะ แล้วก็หาลายเซ็นของตัวเองให้เจอนะฮะ หยิบประเด็นที่เป็นสิ่งที่กินใจที่ตรงใจกระทบใจเนี่ย ผมถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆ แล้วก็เชื่อว่าคำแนะนำของพี่ในวันนี้เนี่ยจะเป็นสิ่งที่ดีมากๆสำหรับผู้ที่อยากจะเข้าสู่วงการการเขียน ไม่ว่าจะเป็นเขียนประเภทใดก็ตามนะครับ วันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่มีนา ฟ้าศุกร์จริงๆครับ ที่ให้เกียรติมาพูดคุยกับรายการของเราแม้ว่าจะเป็นช่วงสั้นๆนะครับ แต่เราได้
ครับ
มุมมองต่างๆมากมายเลยทีเดียวนะฮะ เป็นกำลังใจให้พี่รวบรวมผลงานตีพิมพ์เร็วๆนะฮะ ส่งข่าวเราด้วยนะครับพี่ ขอบคุณพี่มากๆครับสวัสดีครับ
ครับ ครับขอบคุณครับแล้วต้นครับสวัสดีครับ
ที่ท่านได้ฟังจบลงไปเป็นรายการ Shine A Light podcast แสงส่องวรรณกรรม อำนวยการผลิตโดยสมาคมนักเขียนแห่งประเทศไทย ชัยจักรทวยุทธานนท์บันทึกเสียงและดำเนินรายการ โดยมีคณิษฐาวชิราภรณ์พฤกษ์และฉัตรชัยคุ้มอนุวงศ์เป็นผู้ประสานงาน กลับมาพบกับรายการ Shine A Light podcast แสงส่องวรรณกรรมได้ใหม่ในตอนหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ